จากเสื่อที่เขาสานเนี่ยมันจะขึ้นรูปยังไง แล้วสำเร็จออกมาเป็นกระเป๋าแบบไหน เรารู้สึกว่าแววตานี่เขาแวววาวขึ้นมาเลย มีความรู้สึกว่าเออเขาอยากจะ อยากจะทำอยากจะมุ่งไปสู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็อยากจะใช้ สินค้าของตัวเองด้วยเขาก็มีความรู้สึกว่ามันสวย อันนี้คือความภาคภูมิใจของเขาเลย
พี่ใส่ใจทุกขั้นตอนค่ะ ทุกเส้นทุกอะไรพี่จะดึงแบบว่า คือมีความรู้สึกว่านี่คืองานของเราที่งานที่เราชอบจริงๆอะค่ะ มัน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 ประทับใจอะค่ะ มันไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ ตอนนี้ รู้สึกภูมิใจกับกระเป๋าของเรามาก
เราลงมาทำตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเราพัฒนาตัวกระจูด แต่เราพัฒนาคนเป็นเป็นหลัก พยายามที่จะสร้างทัศนคติให้เขาสร้างเจตคติที่ดีต่อการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย อย่างที่เคยพูดอยู่เสมอว่า คนสานกระจูดเนี่ยถ้าเราใช้สารเคมีเนี่ยต่อไปในทะเลน้อยมันก็จะเสื่อมโทรมลง อันในสถานที่ท่องเที่ยวการท่องเที่ยวที่มันคู่กันไปกับผลิตภัณฑ์เนี่ย มันก็จะลดความสำคัญลง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาจจะกลายเป็นทะเลน้อยที่เสื่อมโทรม แล้วก็ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวอีกต่อไป มันก็พยายามที่จะ สอดแทรกตรงนี้ลงไปด้วยนะคะ ก็คือให้ให้ชาวบ้านเนี่ย หันมา ย้อมกระจูดสีธรรมชาติ ถ้าเริ่มจากเราหนึ่งกลุ่ม เดี๋ยวต่อไปมันก็จะค่อยขยับ
มันเปลี่ยนชีวิตอะค่ะ ก็อยากจะขอบพระคุณนะคะ ที่เขานี่หันมาให้ความสนใจของการลดโลกร้อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราอนุรักษ์ ธรรมชาตินะคะ เราเอาจากธรรมชาติเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณที่มาอุดหนุนสินค้าด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านส่วนหนึ่งอะค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็นเป็นแรงผลักดันทำให้ชาวบ้านมีกำลังใจมากขึ้น มีรายได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากขอบพระคุณค่ะ